กลุ่มโรคประจำตัวงั้นเหรอ คือกูต้องสุ่มใช่ไหม
ยินดีด้วยคุณได้โรคมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
อะไรนะ งั้นก็เอาไปบอกเพื่อนในกลุ่ม
เมื่อไหร่ออยจะมาวะ
พูดถึงก็มาเลยนะ
ก็มันแน่นอนอยู่แล้ว
เราขอเชิญเพื่อนเข้ามาได้ปะ
ได้ดิ
ได้ดิ มิลิน13282ได้เชิญเข้ามา
สวัสดีค่ะพี่
งั้นเรามาแนะนำตัวกันดีกว่า
สวัสดีเราชื่อออยนะเราอายุ 17 เราได้โรคประจำตัว
สวัสดีค่ะ
นี่เธอพูดแทรกเราทำไม
แล้วไง
อย่าทะเลาะกันเลยไปแนะนำตัวกันต่อ
หนูอายุ10 ขวบค่ะแล้วหนูก็ชื่อมิลินค่ะ
สวัสดีจ้าเราชื่อน้ำเราอายุ17จ้า
สวัสดีครับเราชื่อบอสครับแล้วเราก็อายุ18
สวัสดีครับผมชื่อบอลครับผมอายุ 19
พวกพี่ๆค่ะพี่มาเล่นแมวนี้กับหนูหน่อยไม่ต้องให้ผู้หญิงสองคนเล่นนะ
ทำไมไม่พี่เล่นด้วยล่ะ
เสือก
ทำไมพูดกับพี่อย่างนี้
นั้นพวกเราไปเล่นกันเถอะ
เธอได้โรคประจำตัวอะไรหรอ
โรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแล้วเราก็ได้อยู่แค่ 3 วัน
เมื่อไหร่อีก3คนมันจะมาวะ
พี่ๆคะสนุกมากเลยใช่ไหมคะ
สระแอไม่สนุกเลยตายก็ตายบ่อยที่หลังกูจะไม่เล่นกับมันแล้ว
พี่บอสขาพี่ไอบอลมันด่าหนู
นี่มึงจะไปด่าน้องเขาทำไมน้องเขาก็ยังเด็กอยู่มึงขอโทษน้องเขาเลย
เออขอโทษ
ก็ดึกแล้วงั้นเราไปนอนกันเถอะพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันใหม่
เออก็จริงงั้นเราก็ไปนอนกันเถอะผ่านไป1วัน
เราได้อยู่แค่2 วันเองเหรอเสียใจจังการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ดีกว่า เรามาคนแรกเลยเหรอ
มาคนแรกค่ะหนูมาคนแรกค่ะ
เมื่อกี้คุยอะไรกันอยู่หรอ
ไม่มีอะไรหรอก
เสียงในใจฉันจะทำให้ไอออยโดนเตะออกจากกลุ่มให้ได้แล้วกูจะทำให้พวกมันรักกูคนเดียวพี่ออยมาคุยสวนตัวกับหนูหน่อยค่ะ
ทำไมไม่คุยตรงนี้เลยล่ะ
ก็จริง
ไม่ต้องมาเสือกนะคะไปคุยส่วนตัวกับหนูหน่อยนะคะ
นี่ออยเธอก็ไปสิตามใจน้องเขาหน่อยน้องเขาก็ยังเด็ก
โอเค มีอะไรหรือเปล่า
หนูมีเรื่องจะบอกจริงๆหนูไม่ได้โรคอะไรหนูจะให้พี่โดนเตะออกจากกลุ่มและหนูจะทำให้คนเกลียดพี่และหนูจะให้คนรักหนูคนเดียวคิดและตลกเราทำปลอมเสียงด้วยดีกว่าเสร็จละคนน่าจะรักเราคนเดียวพี่คะพี่ออยมันด่าหนู
นี่ออยเราไม่คิดเลยว่าเธอจะไปด่าน้องเขา
เราไม่ได้ด่านะ ขอดูหลักฐาน ปากไหมผมเฮ้ยว่ามึงเหมือนควายเลย
นี่ไงหลักฐาน
เราไม่คิดเลยเราควรเตะออยออกจากกลุ่มไหม
มันดูแปลกๆนะฉันว่าเป็น AI ใครคิดเหมือนเราบ้าง
เออใช่เหมือน AI นี่มินเธออย่าโกหก
ประกาศด่วนจะมีการบอกโรคประจำตัวนาย1ชั่วโมง
ทำไงดีวะกูต้องทำยังไงดี
มิลินทำไมเธอทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
นี่มันการเปิดเผยโรคประจำตัว มะเร็งปอดระยะสุดท้ายได้อยู่แค่2 วัน ไม่ได้โรคอะไร โรคเบาหวานอยู่ได้1 ล้านปี โรคความดันอยู่ได้1 ล้านปี โรคภูมิแพ้อยู่ได้3 ล้านปี
นี่มิลินทำไมเธอไม่ได้โรคอะไรเลย
ระบบมันผิดพลาดหรือเปล่า
ใช่
นี่พวกเธอมาดูออยก่อนออยได้อยู่แค่2 วันเองงั้น เราก็ไปเล่นกับออยกัน
ส่วนฉันไม่เล่น
ส่วนฉันไม่เล่น
ทำไมเธอไม่เล่นล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกงั้นเราก็ไปเล่นกันเถอะ
ผ่านไป2 ชั่วโมง
เล่นกับเราสนุกไหม
สนุกมากสนุกกว่าไอมิรินอีก
โคตรสนุกทีหลังมาเล่นกันใหม่นะ
พอดีก็จะเที่ยงคืนแล้วงั้นเราไปนอนกันเถอะพรุ่งนี้เราก็ได้อยู่แค่หนึ่งวันแล้ว
วันที่ออยได้อยู่แค่1 วัน ไหนๆวันนี้ออยได้อยู่แค่1 วันเราจะพาออยไปเที่ยว
เราไปด้วยเราอยากไปเล่นกับออย
ขอไม่ไป
ขอไม่ไป
โอเคสำหรับคนไปมาเลย ผ่านไป4 ชั่วโมง
ทำไมมาสนุกแปลก
สนุกมากเลยอยู่ที่นั่นสวยมาก
วิวสวยมากเราชอบที่นั่น
ตอนนี้ออยได้อยู่ค่ายอีก10 9.8 7.6 5.4 3.2 1
ๆออยไม่นะ
ออยไม่นะ
น้ำเธออย่าร้องไห้เลยฉันก็จะร้องไห้
ขอให้เธอไปสู่สุคตินะ
ขอให้เธอไปสู่สุคตินะ
จบแล้วค่ะชอบกันไหมคะทุกคนสามารถคิดเรื่องมาได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ